ขณะที่วัดพุทธปัญญาจังหวัดนนทบุรีได้ปรับกิจกรรมวันสงกรานต์เป็นการทำบุญอุทิศดิจิตอลอัฐิโดยให้พุทธศาสนิกชนส่งรายชื่อและรูปถ่ายบรรพบุรุษผู้วายชนผ่าน เฟซบุ๊ก วัดพุทธปัญญาหลังกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีส่งมายังข้อความ inbox โดยทางวัดจะนำรายชื่อทั้งหมดมาเขียนลงในกระดาษและทำพิธีบังสกุลอุทิศให้บรรพบุรุษในเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบห้า เมษายนนี้
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งสงกรานต์เนี่ยจะทำบุญให้บรรพบุรุษ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเป็นกรณีพิเศษ ที่เป็นเหตุให้ว่าทุกคนเนี่ยไม่สามารถจะมาทำกิจกรรมเหมือนเดิมได้ พูดคุยกันกับพระเจ้าประสงค์ว่าเอ๊ะงั้นก็ต้องทำบุญออนไลน์ บุญช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะให้กับบรรพบุรุษของเรา
อืม อืม
บรรพบุรุษของเราก็จะได้ถ้าหากว่าเขารับรู้รับทราบก็คงอนุโมทนาว่าลูกหลานไม่ได้ลืมนะแต่ที่ไม่ได้มาชุมนุมกันมา
อืม
สรงน้ำพระมาทำบุญเหมือนทุกๆปีเพราะว่ามันมีเหตุนะคือโรคระบาดนั่นแหละนะ save ชีวิตเราก็เหมือน save ชีวิตคนอื่น
อืม
save ชีวิตคนอื่นก็เหมือน save ชีวิตเรา
อืมอยู่บ้านก็เหมือนได้ทำบุญเหมือนกัน
นะ อ่าอยู่บ้านก็ได้ทำบุญด้วยนะ
สำหรับพุทธศาสนิกชนสามารถรับชมการถ่ายทอดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของวัดเพื่อร่วมฟังพระธรรมเทศนากรวดน้ำและรับพรโดยไม่ต้องเดินทางมาทำบุญที่วัดเพื่อเป็นการหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ฐานิดาสง่างามสำนักข่าว TNN รายงาน
ตอนนี้ก็ต้องปรับตัวแล้ว